สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืน ที่จะทำให้คุณต้องสำรวจที่นอนของตัวเองอย่างละเอียด ก่อนจะกล้าล้มตัวลงนอน และแน่นอนครับ คืนนี้ผมน้าเป็ดจะมานั่งอยู่ข้างๆคุณ ก่อนที่เราจะเริ่มกัน เช่นเคยคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เรื่องราวที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังในค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวของร่องรอยที่ถูกทิ้งไว้บนฟูกที่นอน ร่องรอยที่เกิดจากใครบางคน หรืออะไรบางอย่างที่มานอนร่วมกับคุณ กับเรื่องที่ชื่อว่า รอยไหม้บนฟูกที่นอน แขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้ เป็นผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับความหลอน จากรอยไหม้ปริศนาที่เกิดขึ้นซ้ำๆ เราขอเรียกเขาว่า นามสมมุติ คุณอัคคีนะครับ สวัสดีครับคุณอัคคี
สวัสดีครับน้าเป็ด สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกคน
คุณอัคคีครับ ฟังจากชื่อเรื่องแล้วน่าขนลุกมาก รอยไหม้บนฟูกนี่ มันเกิดได้ยังไงครับ จุดบุหรี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับน้าเป็ด มันไม่ใช่รอยไหม้จากการจุดบุหรี่ มันเป็นรอยไหม้ที่แปลกมาก เรื่องมันเริ่มต้นตอนที่ผมย้ายเข้าคอนโดมิเนียมเก่าแห่งหนึ่ง แล้วซื้อฟูกที่นอนมือสองราคาถูกมาใช้ ฟูกที่นอนมันสะอาดมากครับ ไม่มีตำหนิอะไรเลยตอนที่ซื้อมา แต่ในคืนที่สามที่ผมใช้มัน ผมตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกว่าฟูกมันร้อนผิดปกติ ร้อนแค่ตรงข้างๆตัวผม เหมือนมีฮีตเตอร์วางอยู่
ร้อนมากเลยเหรอครับ แล้วคุณได้เปิดไฟดูไหมว่า ความร้อนนั้นมาจากไหน
ผมเปิดไฟดูครับ ความร้อนนั้นมันหายไปทันทีที่ผมขยับตัว แต่สิ่งที่ทำให้ผมต้องขนลุกคือ ผ้าปูที่นอนของผมถูกไหม้เป็นรู เป็นรอยไหม้สีน้ำตาลเข้ม รูปร่างยาวรี เหมือนรอยไหม้ของแขนคนที่ถูกวางลงบนผ้า ผมเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ แล้วก็พยายามคิดว่าอาจจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจร แต่ก็ไม่ใช่ เพราะรอยไหม้มันอยู่บนฟูกด้วยครับนะเป็ด เป็นรอยด่างสีน้ำตาลอ่อนๆ ที่ตำแหน่งเดียวกับรอยไหม้บนผ้าปู
โอ้โห ฟูกก็ไหม้ด้วย แล้วรอยไหม้นี่มันเป็นรอยเดิมซ้ำๆไหมครับ
ไม่ใช่ครับนะเป็ด นั่นคือความหลอนของมัน หลังจากรอยแรกเกิดขึ้น ผมพยายามหลีกเลี่ยงการนอนข้างนั้น ผมจะนอนชิดอีกฝั่งของฟูกเสมอ แต่ในคืนต่อๆมา รอยไหม้ใหม่ก็ปรากฏขึ้นอีก คราวนี้มันเป็นรอยไหม้รูปศีรษะ อยู่ตรงพื้นที่ว่างข้างๆหมอนของผม แล้วที่แปลกคือ ทุกครั้งที่รอยไหม้ปรากฏขึ้น ผมจะได้กลิ่นเหม็นไหม้จางๆ แต่พอ